มโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกันโตปุญญานิปกตานิเมสุขังจาติวิตังเทนโตกิปังภะเพทะโวมาตังอิมินาปุญญกัมเมนาอิมินาอุทิเสนาจากิปังสุรเภเยวตันุปาทานาทิตานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิ
หลายๆสนุก
อาจารย์เคยถูกประชาชนนิมนต์มาสั่นเข้าป่าป่ะเจ้า
บ่เคยยักเทียงวะ
นี่ครั้งแรกเนาะไปสวนยายเครือเนาะ
ครั้งแรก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 ดีแล้ว
ป้าก็น่าจะโชคดีได้นี่เนาะ
เป็นมงคลมงคลลำลำรวยๆเด้อเฮ็ดหยังขึ้นอย่าอยู่อย่ากินอย่าเงินอย่าอยาก
สาธุ เป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องทางทั่วโลก
เป็นตัวอย่างตัวอย่างดีแล้ว
Facebook หรือว่า YouTube
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
พยายามนิมนต์พระอาจารย์มาฉันเข้าป่าเด้อ
โมทนาบุญโมทนาบุญ
<laughs> ให้เพิ่นเปลี่ยนบรรยากาศแน่
ไปวัดมาได้ก็ได้
ขอให้มี ความสุขให้ลูกหลานร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองเด้อท่านอาจารย์เอ้ย
ร่ำรวยร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง ลงไปกับหายปวดแข้งปวดขาปวดหัวปวดหางหายหาย
ตอนนี้พระอาจารย์กำลังให้รดน้ำมนต์ให้พรกับแม่ๆญาติๆ
เออมา เดี๋ยว
อันซุ้มอันนั้นนะซุ้มอัน เขียวบอกซุ้มนั้นมา